หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ที่ประเทศบราซิลนะครับปีนั้นนี่ชนะบราซิลเจ้าภาพ เจ็ดหนึ่ง มีหนำซ้ำนะครับก็ยังสามารถคว้าแชมป์ได้รอบชิงนี้เอาชนะทีมชาติอาร์เจนตินาของเลโอเนลเมสซี่ไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับทีมชาติเยอรมันก็หมดยุคของมิโรสลาฟโคลเซ่แล้วก็พวกเขาเหมือนโดนต้องมนครับโดนเหมือนโดนคำสาปทำให้พวกเขานี่ไม่มีกองหน้าเลยนะครับกองหน้าที่จะเป็น ประเภทที่บิดปิดบัญชีได้ครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปนะครับทีมชาติเยอรมันยุคที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นได้ย้อนกลับไป ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ยังมีพวก เจเกนคลินมันรูดี้โฟเลอร์ยุคประมาณปี เก้าสิบ นะครับไล่ลงมาก็ปี เก้าสิบหก โอลิเวอร์เบียร์โฮปครับที่คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโรที่ประเทศเยอรมัน หลังจากนั้นนะครับมาที่ประสบความสำเร็จอีกทีหนึ่งก็เป็นฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ ก็มีกองหน้าอย่างมิโรสลาฟโคลเซ่ คือทุกยุคทุกสมัยของเยอรมันนะครับปีที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จก็ต้องมีกองหน้าระดับตำนานอย่างอ่ะในอดีตที่ผ่านมาแต่ผมไม่ทันนะอย่างเกิร์ตมุลเลอร์อะไรประมาณเนี้ยมันต้องมีกองหน้าระดับนี้อยู่ในทีมจะประเภทแบบโป้งเดียวปิดบัญชีได้นะครับ แต่พอหลังจากที่หมดยุคของมิโรสลาฟโคลเซ่ครับก็เหมือนจะโดนต้องมนต้องอาถรรพ์นะเยอรมันแทบจะไม่มีกองหน้าประเภทตัวเป้าที่ขึ้นมาเลยนะครับอ่ะอย่างเฉียดๆหน่อยก็จะมีมาริโอโกเมสแต่ก็ไม่เป็นสามารถที่พึ่งให้กับทีมชาติเยอรมันได้นะครับ นั่นเลยทำให้ทีมชาติเยอรมันในช่วงหลังนะครับหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบสี่ พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จอีกเลยนะครับถ้าในฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ที่รัสเซียก็ตกรอบแรก มีหนำซ้ำนะครับชนะได้แค่เกมเดียวนะครับเยอรมันแชมป์โลกแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง บอลโลกที่กาตาร์ก็ยังตกรอบแรกอีกครับสองครั้งหลังสุดหลังจากการคว้าแชมป์โลกในฟุตบอลโลกเยอรมันตกรอบแรกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไล่มานะครับในฟุตบอลยูโรฟุตบอลยูโรนี่อย่างที่ผมบอกไปครับครั้งสุดท้ายที่คว้าแชมป์ได้ก็ปี เก้าสิบหก โอลิเวอร์เบียร์โฮปนะครับ หลังจากนั้นอ่ะถ้าเกิดเรานับตั้งแต่หลังจบบอลโลกมานะครับปี สองพันสิบหก เข้ารอบ สี่ ทีมก็ยังดีหน่อยแต่ปี สองพันยี่สิบ ก็ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายครับเอาเป็นว่าไม่ได้เฉียดรอบ สี่ ทีมสุดท้ายเลยสำหรับเยอรมันครับแล้วก็มีปัญหาขาดแคลนกองหน้าตัวเป้าบางคนก็มีคำพูดว่าป่านนี้ถ้าเกิดสมมติว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เลือกเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันเล่นเป็นทีมชาติเยอรมันป่านนี้ครับ เยอรมันนี่คงคว้าแชมป์โลกสมัยที่ห้าไปแล้วนะครับก็จริงนะเพราะว่าไม่มีกองหน้าตัวเป้าเลยนะครับเหมือนที่ครั้งหนึ่งทีมชาติอังกฤษขาดปีกซ้ายครับถ้ากิ๊กเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษอังกฤษก็อาจจะเป็นแชมป์โลกไปแล้วก็ได้นะครับก็มีคำพูดลักษณะแบบนี้แต่อย่างไรก็ตามครับ ในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ตอนนี้เยอรมัน ยังไม่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายยังเหลือเกมนัดสุดท้ายครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ในกลุ่มของเยอรมันครับก็เยอรมันเล่นมาห้าเกมชนะสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งมีสิบสองแต้มแต่เป็นจ่าฝูงอยู่มีแต้มเท่ากับสโลวาเกียซึ่งเยอรมันบวกเจ็ดแล้วก็สโลวาเกียบวกสี่ คือเยอรมันเองก็ตอนนี้กุมชะตากรรมของตัวเองไว้อยู่ในกำมือครับซึ่งนัดสุดท้ายเดี๋ยวเยอรมันก็จะเล่นในบ้านเจอกับสโลวาเกียซึ่งอาจจะเป็นการแก้แค้นด้วยหลังจากที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้นะครับ เกมแรกในการเปิดสนามเยอรมันนี่ผลงานนี่บูเลยนะครับบุกไปแพ้สโลวาเกีย ศูนย์สอง แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็ชนะรวดมาทุกเกมและเดี๋ยวจะได้แก้มือกับสโลวาเกียแล้วครับถ้าเสมอเยอรมันก็จะไปฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โดยอัตโนมัตินะครับห้ามแพ้เสมอได้แต่ว่าเชื่อว่าศักดิ์ศรีของเยอรมันนะครับต้องเอาคืนให้ได้นะครับเจอกับสโลวาเกียนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเกม นัดสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ส่วน สิ่งที่ผมจะพูดณวันนี้นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผลงานการแข่งขันของเยอรมันครับก็บุกไปชนะลักเซมเบิร์กสองประตูต่อศูนย์ซึ่งคนที่ยิงประตูได้นะครับก็เป็นคนนี้เลยนะครับ นิคโวลเทอมาเดอร์กองหน้าจากนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ดูใส่เสื้อทีมชาติเยอรมันชุดนี้อารมณ์เหมือนกับรูดี้โฟเลอร์ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับโคตรเท่ราศีจับสุดๆครับแน่นอนครับ ผลงานของเขาในการเล่นกับทีมชาติเยอรมันนี่ก็ถือว่าดีครับเล่นไปเจ็ดเกมยิงไปสามประตูครับแล้วก็ทำหนึ่งแอสซิสต์ก็เป็นสถิติตัวเลขที่ดูดีเลยทีเดียวครับแล้วการยิงสองประตูเมื่อคืนนี้เท่ากับว่านิคโวลเทอมาเดอร์ในฤดูกาลนี้ครับซัดไปแล้วสิบประตูให้กับทีมชาติเยอรมันแล้วก็กับนิวคาสเซิลผลงานโดยรวมก็ถือว่าดีเลยนะครับก็อดคิดไม่ได้นะว่า นี่แหละเยอรมันถ้าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์พวกเขาก็ต้องมีกองหน้าลักษณะแบบนี้นะครับซึ่ง นิคโวลเทอมาเดอร์นะครับก็ถือว่ามาในเวลาที่ถูกที่ถูกเวลาพอดีเป๊ะเลยกองหน้าของเยอรมันตอนนี้ก็ มันไม่มีใครจริงๆเลยนะก็ขึ้นมาในเวลาที่พอเหมาะพอสมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าจะสร้างความหวังให้กับชาวเยอรมันได้โอเคแล้วครับพึ่งอาจจะฟอร์มแรงขึ้นมาอาจจะไม่ได้แบบว่าโหได้รับการพิสูจน์เหมือนกับ มิโรสลาฟโคลเซ่เหมือนกับโอลิเวอร์เบียร์โฮฟครับแต่ว่าด้วยทรงแล้วก็ฟอร์มการเล่นครับผมก็มองว่าเป็นตัวความหวังได้เพราะว่าเขาเล่นกับนิวคาสเซิลครับเป็นกองหน้าที่รูปร่างสูงใหญ่ก็จริงแต่ว่ามีความเร็วเลี้ยงบอลได้ทักษะดีมีจังหวะยิงลูกไขว้ลูกกลางอากาศก็ดีหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษได้พักบอลได้เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้โดยรวมก็ถือเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ครบเครื่องนะสำหรับนิคโวลเทอมาเดอร์ครับที่สำคัญนิคมันเท่ด้วย ดังนั้น เฮ้ย ขึ้นมาแบบนี้ผมว่าทีมชาติเยอรมันเองก็พอจะมีลุ้นอยู่บ้างนะกับการที่จะกลับไปคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จมายาวนานพอสมควรนะครับครั้งสุดท้ายก็ปี สองพันสิบสี่ ตัวประกอบในทีมชาติเยอรมันชุดนี้นะครับให้กับนิคโวลเทอมาเดอร์ครับก็จะมีพวกแซดนาบี้ฟอเรียนเวียตเลอรอยซาเน่เควินชาเดอร์ แล้วก็กองกลางก็จะมีโจชัวคิมมิชอเล็กซานดาปาโบลวิชโจชัวคิมมิชเกมรับก็จะมีพวกโจนาธานทาเชลลอตเตอร์เบกนะครับมีเดวิดรวม มาลิกเชาผู้รักษาประตูมาเนลนอยเออร์อ่ะขอไปผู้รักษาประตูนี้ตอนนี้ก็จะเป็นพวกอ่านูเบลนะแล้วก็มี โอลิเวอร์เบลมันที่เป็นชุดล่าสุดที่เรียกมานะครับประมาณนี้ส่วนไอ้ มาเนลนอยเออร์ก็เลิกเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยกับทางทีมชาติเยอรมันนะครับก็ดูจากองค์ประกอบอะไรต่างๆครับผมก็มองว่า มันก็ดูดีเลยนะขึ้นมาในเวลาที่ถูกที่ถูกเวลาพอดีเป๊ะนะครับสำหรับทาง นิคโวลเทอมาเดอร์ครับเห็นฟอร์มการเล่นแบบนี้เห็นดูทรงจากเสื้อโอ้โหใช้คำว่าเสื้อในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ครับราศีจับมากทีมชาติเยอรมันก็มีโอกาสไม่น้อยที่อาจจะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ลุ้นแล้วกันว่า นิคโวลเทอมาเดอร์จะเป็นตัวโจ๊กเกอร์ให้กับทีมชาติเยอรมันได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ผมแอบส่งใจเชียร์ให้กับกุนซืออย่างยูเลียนนาเกลมันนะกุนซือที่ต้องบอกว่า กุนซืออัจฉริยะนะครับวัย สามสิบแปด ปีคุมทีมชาติเยอรมันอยู่นะเวลานี้ก็ถ้าประสบความสำเร็จได้ก็คงจะเท่ไม่น้อยนะสำหรับทีมชาติเยอรมันชุดนี้นะครับก็ คงจะโอเคละสำหรับแฟนบอลเยอรมันครับกับการได้ศูนย์หน้าที่พวกเขารอคอยมาอย่างยาวนานแสนนานครับนิคโวลเทอมาเดอร์ครับก็น่าจะช่วยเยอรมันชุดนี้อย่างน้อยๆผมเชื่อมั่นว่าเยอรมันชุดนี้จะได้ไปบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันยี่สิบหก โดยอัตโนมัตินัดสุดท้ายน่าจะชนะได้แล้วก็เชื่อว่าจะไม่ตกรอบแรกอย่างแน่นอนครับในปีนี้สำหรับทีมชาติเยอรมันครับแต่เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับนิคโวลเทอมาเดอร์กองหน้าที่ชาวเยอรมันรอคอยทัพอินทรีเหล็กรอคอยครับคิดว่าพวกเขาจะไปได้ไกลขนาดไหนในบอลโลกครั้งนี้คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ และสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ใกล้งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ Suzuki ครับมอบความคุ้มค่าแบบจัดเต็มรับ Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ครับเป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้รับโปรแกรมบำรุงรักษา Suzuki Fronx นะครับ Maintenance Package นานถึง เจ็ด ปี ในราคาพิเศษครับเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพร้อมรับดอกเบี้ยนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าถูกมากแล้วก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรืออยากจะไปลองขับรถรุ่นอื่นๆก็ไปได้เลยนะครับรวมไปถึงอยากจะดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆก็ไปได้ดูดูได้เลยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับทาง Suzuki ครับ